กิจการนะครับจ่ายค่าน้ำมันเกินกว่าที่พนักงาน จ่ายไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟังแต่ว่าออกตัวก่อนนะเพื่อนๆต้องเข้ามาซื้อไปอ่านเพิ่มเติมต่อนะครับ เพราะว่าข้อมูลเยอะมากนะครับ ผมไม่สามารถที่จะอธิบายได้หมดนะครับคร่าวๆนะครับก็คือ ถ้ากิจการได้จ่ายค่าน้ำมันเกินกว่าที่พนักงานได้จ่ายจริงนะครับ ไปจริงจะเป็นค่าใช้จ่ายที่มีลักษณะเป็นการ ส่วนตัวนะครับ และถือเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามทางภาษีนั่นเองนะครับ หากไม่อยากยุ่งยากนะครับในการชี้แจงกับกรมสรรพากรก็ ให้ตั้งนโยบายในการเบิกจ่ายไม่เกินกว่าอัตราสูงสุดที่ราชการกำหนด นั่นคือเบิกเงินค่าน้ำมันรถยนต์ไม่เกิน 4 บาทต่อกิโลเมตร กรณีจักรยานยนต์ไม่เกิน 2 บาทต่อกิโลเมตร ค่าเบี้ยเลี้ยงในประเทศไม่เกินวันละ 240 ถึง 270 บาท ค่าเบี้ยเลี้ยงต่างประเทศไม่เกินวันละ 2,100 ถึง 3,100 บาท วงเล็บต่างกันตามแต่ละตำแหน่งนั่นเองนะครับ คร่าวๆมาดูตารางตรงนี้กันนะครับ เพื่อนๆต้องอ่านต่อนะนี่เขามีตัวอย่างนะครับนี่ประเภทนะครับ แล้วก็อัตราการเบิกเงินชดเชยนะครับ ค่าพาหนะเดินทางนะครับ กิโลเมตรละ 4 บาท เบี้ยเลี้ยงนะครับเหมาจ่ายในประเทศ 270 บาทต่อวัน อัตราค่าเช่าที่พักในประเทศนะครับ 2,500 ต่อวันนะครับเนี่ยเขาจะมีเอกสารประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆหาอ่านเพิ่มนะ ผมอธิบายไม่หมดนะ เวลาหมดก่อนนะครับ เปลี่ยนภาษีเป็นเงินล้าน CEO มือใหม่ก็ทำได้นะครับ ใครมีธุรกิจส่วนตัวคนละหนึ่งเล่มครับ